สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องและอาจารย์ทุกๆท่านครับผม สวัสดีตอนเย็นๆครับผม หลังจากเลิกงานก็ เอานกมาต่อครับผม ออกมาเล่นสักหน่อยครับผม ผมก็ได้ขึ้นนกไว้ ต้นข้างหน้านู่นครับผม ขึ้นไว้ประมาณสัก ยี่สิบ กว่านาทีก็ ตอนนี้ก็ติดแล้วนะครับผม เสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูกันครับผม ก็เอาเป็นเจ้าสายฟ้ามานะครับผม นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับผม เข้ามาก็ไม่เถียงครับผมนกป่า เดี๋ยวเอาลงมาให้ชมครับผม ถึงว่าครับผมเข้ามาไม่เถียงครับผม ลูกนกอีกแล้วครับผม เจ้าสายฟ้าจัดลูกนกให้อีกแล้วครับผม นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวแกะก่อนครับผม อ่ะนี่ครับผม เต็มแรกของคอนเย็นวันนี้ครับผม หลังเลิกงานครับจัดมาแล้วครับผม เป็นลูกนกครับ นี่ ใส่คอยังไม่ขึ้นเลยครับ โอ้นกเยอะมากครับผม บริเวณนี้ครับผม เป็นไม้เก่าๆเนี่ยแหละครับเลาะๆบ้านครับผมอ่ะ ตัวนี้ผมก็จะปล่อยนะครับผม ไม่เอาครับลูกนกครับ ปล่อยเข้าไปนะครับผม ตัวนี้อ่ะไปเลย ไปแล้วครับ อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวขอขึ้น ไว้คอนเดิมเลยแล้วกันครับผม ผมก็มากับเซียนแปมนะครับ นู่นเซียนแปมนั่งอยู่นู้นไกลๆนู่นครับ อ่ะเดี๋ยวขอขึ้นนกก่อนครับผม ได้เอานกลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วครับ โอ้ นกก็ไม่เข้าร่วมอีกเลยครับผม เทียงอยู่ใกล้ๆครับ ไม่ยอมเข้าครับผม โอ้ นกเยอะมากครับ มีแต่เสียงดีๆเลยครับผมตรงนี้ครับ นี่ครับ มีซองกุกคูอ่างด้วยครับผมตรงนี้ครับ เดี๋ยววันหลังเจอกันใหม่ครับผม ตัวนี้ครับ ตีตะไลไปอยู่ครับ แต่มันไม่ยอมเข้าครับ มันจะวนกลับมาคืนครับ โอ้ มันไล่ตีแต่พวกกันเองครับผม นกป่า ไม่สนใจนกต่อเลยครับผม อ่ะครับผม ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับผม ก็ขอสรุปคลิปเลยแล้วกันนะครับ ก็จัดมาหนึ่งแต้มครับผม เป็นลูกนกครับ ก็ได้ปล่อยไปแล้วนะครับผม โอเคครับผม ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ